เบาะนะคะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะทุกคนนะคะปรับได้เลยเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะรับสายวางสาย speaker ได้หมดเลยนะคอนโซลรองรับทุกอย่างให้แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้แม็กนะคะก็สวยมากๆเลยนะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะเป็นยางใหม่นะคะใส่ไว้ให้แล้วด้วยนะจ๊ะไฟด้านหน้าของเขาค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะกระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรีใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาหาเราได้นะคะเรามีรถคุณภาพดีคุณภาพพรีเมียมนะคะมาทดลองนั่งมาสัมผัสกันได้นะคะและที่นี่นะคะเดินชมรถนะคะเสร็จแล้วนะคะแวะไปทานครัวซองนะคะที่ สิบหก ครัวซองนะคะเช็คอินกันได้เลยนะคะมาชลบุรีทั้งทีต้องมีครัวซองกลับไปติดไม้ติดมือแน่นอนนะกับที่นี่เลย พี เอส Auto นะคะเราอยู่กันที่บ้านสวนเองนะคะและถ้าใครนะคะอยากออกรถนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะเหนือใต้ออกตกทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะจ๊ะปักหมุดมาเดี๋ยวเข้าไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ใช้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานก็ได้หรือที่บ้านก็ได้นะคะเอาที่สะดวกเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นรถอนุมัติแล้วนะคะเรามีบริการส่งรถฟรีให้อีกด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าออกรถนะไม่ต้องใช้เงินใดๆเลยนะคะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ดูแลทุกอย่างนะคะเปลี่ยนของเหลวให้หมดเลยนะจ๊ะพร้อมแล้วมาดูกันนะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเข้ามาใหม่นะคะ Honda Civic เอฟ บี นะคะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นรถสีขาวมุกนะคะพร้อมแม็กดำนะคะขอบ สิบเจ็ด ใส่ไว้ให้แล้วนะคะคันนี้กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมตัดกับรถที่เป็นสีขาวนะคะและ H แดงตรงกลางเพิ่มเสน่ห์ขึ้นไปอีกนะคะนี่ไฟด้านหน้าของเขาค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะแม็กนะคะก็สวยมากๆเลยนะคะเป็นแม็ก Inferno Wheels นะคะแล้วก็เป็นรูปทรงเหมือนเขากวางทุกคนสวยไหมนะคะยาง Redstone นะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะเป็นยางใหม่นะคะใส่ไว้ให้แล้วด้วยนะจ๊ะส่วนด้านข้างค่ะกระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะเป็นกระจกที่มีสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวนั่นเองนะคะเขาก็จะมีเดินลายเส้นสีดำนะเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถด้วยนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะก็อยู่ในตัวแบบนี้แล้วด้วยค่ะมือจับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ โอเคสำหรับด้านหลังมีอะไรมาให้อีกบ้างนะคะด้านหลังก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะใครหลงรักสไตล์นี้บ้างนะคะรถเก๋งสี่ประตูยอดนิยมเลยนะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ H แดงข้างหลังอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวพลอย อ่ะพาดูซิว่าด้านท้ายห้องสัมภาระนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะมีพื้นที่ให้เราได้ใช้สอยกันมากน้อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ เปิดท้ายมาแล้วนะคะ ถือเป็นรถที่ใช้งานปกตินะ อาจจะมีลงเลอะอะไรบ้างนะคะ ปกติเลย เดี๋ยวเราจะทำสปาฆ่าเชื้อให้ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่แบบเดิมๆที่จะให้ดูกันเลยนะคะ ตัวล็อกเดิมแบบนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะ ก็จะเป็นร่องรอยการใช้งานปกตินะคะ กระดานอยู่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส แม่แรงนะคะ มาครบด้วยนะคะ อันนี้คือความสำคัญมากกว่านะคะ เรื่องตัวรถมอมแมมนิดหน่อยไม่ว่ากันนะทุกคนนะคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้อย่างดีเลยนะจ๊ะสำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถที่เป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำให้ความสปอร์ตแต่ให้ความหรูนะคะ ไปด้วยกัน สวยจริงๆนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะคะ นี่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะมีนะคะกับประตูนะคะ Civic นะคะ แบบนี้ตรงรุ่นด้วยนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้วยสีฟ้าๆสวยจังนะคะ อุ๊ยนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ปรับได้เลย เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะ เบาะสภาพเป็นไงทุกคน อ่ะให้ดูเลย แบบที่พลอยไม่ต้องพูดอะไรนะคะ คือจะเห็นว่าเป็นรถที่เราตั้งใจคัดมาจริงๆแหละทุกคนนะคะ นี่นะคะ เข้าไปนั่งปุ๊บก็ให้ความโล่งโปร่งสบายตานะคะ เห็นมุมได้ชัดมากๆเลยนะคะ ตรงนี้มีลำโพงจิ๋วๆฝังอยู่ด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสาย speaker ได้หมดเลยนะ คอนโซลรองรับทุกอย่างให้ แอร์ดิจิตอล เกียร์ออโต้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet นะคะเรียบร้อยพร้อมใช้งานตรงนี้ให้แล้วนะจ๊ะ แล้วเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ผ่อนสบายๆเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีนะคะ รายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปออกคนเดียวได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะต้องมารีวิวให้ดูกันนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆจริงๆนะคะ ไฟกลางเก๋งนะคะก็มานะคะ พร้อมใช้งานด้วยนะคะ ไฟหน้าเก๋งก็มีด้วยนะคะ ม่านบังแดดก็อยู่ครบแบบนี้กระจกในตัวด้วยนะคะ คันนี้พิเศษสุดๆเลย ใครอยากได้แอดไลน์มาโทรมาจองได้เลยนะคะ มีคันเดียวเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ